สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางฮานอยนะคะ สูตรของหลานนะคะ มาดูคำเตือนของทางช่องก่อนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเนาะซื้อนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังเอาไปโชคดีกันนะคะ ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เอามาดูกันค่ะแนวทางหลานนะคะ ช่องแอดก็เรียวๆเขาเอิ้นเรียวๆ <laughs> พูดก็ไม่เป็นนะคะ อยากจะพูดนะคะ โอ้ยจังสิล่ะ เอาไก่แหลกออกเนาะค่ะเนาะ เอานี่นะคะ ทุกคนฮานอยของหลานนะคะโอ้ยขึ้นมาคักมาเนี่ยแถสองนะคะ เสียดายที่เราไม่มี24เนาะแต่ว่า204นี่น่าเสียดายมากๆค่ะแอดเห็นอยู่นะคะนี่โอ้ยมี124นะคะ นางให้124ออก024นะคะ ไม่ใช่พรุ่งนี้214จะมาบอกค่ะ โอ้ อันนี้ให้614ให้614มันออก9419เนาะ166นะคะ มีทุก16นะคะ165 164นะคะ169นะคะ โอ้ย มา166โอ้ดวงอีดีเนาะค่ะดวงจริง ๆนะคะ ทุกคนนี่นะคะหวยพรุ่งนี้มันจะออกตามตูดไหมสองมันเพิ่งมานะคะแอดกลัวมันมายังแบบว่ายังไม่เต็มที่นะคะ มันอยากจะมาอีกนะคะ ทุกคนนี่เนาะโอ้วันนี้ก็ถือว่าปังปุริเย่อยู่นะคะ จุดเจาะได้นะคะ มาดูหลานนะคะ เจาะได้ตัวไหนบ้างนะคะ เจาะได้26เจาะได้19นะคะ มีใครได้กลับหัวเอาไหมเนาะแต่ว่ามันก็ใช้ทุนเยอะเนาะ3ตัวนะคะ3ตัว เพราะว่ามันมีหลายหน่อยเนี่ยมันไม่เหมือนลาวพัฒนาหรืออะไรรัฐบาลไทยที่ FC ชอบนะ นี่นะคะ ทุกคนเพราะว่าถ้าเป็นพวกนั้นมันอย่างละหวยนะคะ นี่166นะคะ ก็เข้าไปที่6ตัวเด่นเข้าไปที่9นะคะ ใครไป92วันนี้ได้กี่ตัวโหได้1เด้ง2เด้งนะคะ92นะคะ1โอ้อันนี้ได้เด้งเยอะเลยนะคะ ถ้าไป92ปังเลยค่ะ วันนี้ถ้าไป92ถ้าไป62ล่ะถ้าไป62 62 62โอ้62กับปังเลยนี่นะคะ เจาะเข้าวันนี้เด้งนะคะ19กับ26นะคะ26นี่เลขลาวพัฒนาเลยนะคะ อันนี้ก็21ก็เจาะเข้าไป21ทำไมฮอตจังวันนี้นะคะ2124นะคะนี่ปาด2124เขาโหดคักจ้ะโอ้วันนี้นะคะ เจ้าแม่ก็เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวทำถึงค่ะวันนี้เม็ดเดียวทำถึงนะคะ ดีใจด้วยนะคะ น้อยจิตนะคะเข้าไปที่2นะคะน้อยพี่ปกติเข้าไปที่2นะคะ เด้งเลยนะคะ บุญล่างนะคะ สายวิ่งสายรูด VIP นะคะก็เข้าไปที่2นะคะ เสียดายที่นางไม่มี24นะคะ มี25มี28มี21มี26นะคะ ตัวนี้ก็24มันอยู่ตรงนี้เนาะทุกคนเนาะ โอ้ยมีทุกตัวค่ะยกเว้นตัว812นะคะ จับไม่ได้โหเฉียดแบบ เฉียดแบบน่าเสียดายมาก อันนี้ให้614มา419ให้18อะไรเนี่ย681มา166 024นะคะ ให้214มา024 607นี่นางไม่มีนะคะ607นี่แอดนี่แตกค่ะแอดนี่แตกแอดเป็นนางเอกค่ะแอดเป็นนางเอกนะคะปังปุริเย่กันไปนะคะแต่ว่านอยปกตินี่ FC ตายเลยนะคะโว้มาเลขต่ำเนาะ พรุ่งนี้จะมายังไงแล้วทำไมมันมาเลขคล้ายๆวันจันทร์นั่นเลยค่ะทุกคนจำได้ไหมที่มันออกแต่214อะไรนั่นนะคะ3541อะไรโอ้ยแอดจนหลอนค่ะวันจันทร์เนาะหลังที่มันออกตองหวยพรุ่งนี้จะไม่ตองบอกค่ะนี่มันมีสีเหมือนกันเยอะแยะไปหมดเลยนี่ เอาแสดงว่าพรุ่งนี้ต้องระวังได้เห็นไหมเบิ้ลเห็นไหมแอดบอกนะคะแสดงว่าอาทิตย์นี้เบิ้ลทั้งอาทิตย์นะคะนอยพิเศษอะ พิเศษกิจนี่แหละเหลือแต่ปกตินะคะโอ้ปกติมันตองไปแล้วเนาะปกติมันตองมัน99 99เสร็จแล้วมันก็มาตอง6นะคะว้ายพรุ่งนี้อันตรายค่ะพรุ่งนี้น่าตองมากเลยทุกคน เอาตัวนี้มันเตือนสัญญาณมา444อะไร41คล้ายๆกันวันนั้นเลยนะคะ วันที่มันตอง6วันที่มันก่อนที่มันตอง6แล้วหลังตอง6มันก็ออกอย่างเงี้ยนะ เว้ย <laughs> เอาไหมคะวันพุธนะคะวันพุธซะด้วยนะคะเอาวันพุธไม่เท่าไหร่หรอกเบาๆเองนะคะวันพุธจะเบิ้ลไหมนะคะไม่วันพุธจะไม่มีตองจริงๆวะค่ะเอามันชอบเบิ้ลด้วยวันพุธด้วยค่ะ ไม่ใช่วันพระด้วยมันจะไปเบิ้ลหวยไหนและแอดก็จับได้แต่เบิ้ลนะคะทุกคน มาดูนะคะสวยงามพระราม8มากนะคะหลานให้นะคะฮานอยสูตรหลานนะคะให้ไปที่33มาแล้วทุกคนไม่ใช่3มันจะไปฮานอยบ่ เอ้ยมันจะไปลาวพัฒนาบ่3มาแล้วนะคะทุกคนหวยไม่ใช่ลาวพัฒนา3จะมาแล้วบ่เนาะเพราะว่านางให้3นะคะทุกคนเม็ดเดียวให้ไปที่703นะคะเม็ดเดียวสายวิ่งรูดให้ไปที่3ตัวเด่นนะคะ703นะคะตัวเจาะนะคะ03 73 7032นะคะถือใจอีซอยนักนะคะ ตัวเน้นนะคะ0373นะคะ3ตัวนะคะ703 793นะคะจัดหนักๆ702นะคะ325นะคะอันนี้คือตัวเน้นนะคะโอ้ยถือใจคุณซอยนักนะคะเลขบ้านพอดีเนาะ นี่แหละค่ะทุกคนงูเห่าเข้าบ้านอีกแล้วนะคะก็เลยไม่ได้เข้าบ้านหรอกมันไปอยู่ตรงไหนก็คอกไก่นู่นค่ะมาหากินไก่อีกแล้ว203นะคะ9756นะคะ203 9756เนาะนี่นะคะ36 39 06 09โอ้ยเป็นตะไปเล่าพัฒนาให้ทุกคนสวยงามพระราม8 763นะคะ769อันนี้ไม่ใช่หลานเน้นนะคะแอดเน้นเองอันนี้แอดเน้นเองนะคะเลขบ้านพอดีก็เลยเน้นไว้นะคะเน้นไว้สิจัดนักจัดเต็ม เมื่อสู่หวยนี่แหละค่ะ จัดทุกหวยเลยนะคะเพราะว่านะคะงูมันมานะคะแต่ว่าส่วนมากมันจะมารัฐบาลไทยนะคะทุกคนตามนี้เลยเนาะ763นะคะ769 730 093นะคะตัวแถมนะคะ762นะคะ79 792นะคะ02 06 602นะคะ72นะคะ723นะคะทุกคนก็ตามนี้เลยนะคะ ตามนี้เลยเนาะแคปเลยนะคะ นี่แหละค่ะงูมานะคะ ไม่รู้จะออกเลขบ้านอีกไหมนะคะ แล้วมาชนกับสูตรร้านพอดีนี่สูตรร้านนะคะ ในวีร้านก็มีเลขบ้านพอดีนะคะแอดเลยเฮ้ยจะจัดนะคะก็จะสิตามอยู่นี่แหละค่ะตามจนลูกบวช แต่ว่ามันชอบออก2ตัวค่ะ3ตัวไม่ค่อยได้ ไม่ใช่ไม่ค่อยได้แอดยังไม่เคยได้เลยนะคะ แบบว่ารัฐบาลไทยนี่ไม่เคยออกเลยนะคะ379มีแต่ออกแบบว่า ตัดออกนะคะ จะ39 36 73 76 79อะไรอย่างเงี้ยเขาจะตัดออกไปอย่างนั้นนะคะ แต่ว่า3ตัวเลขบ้านนี่ไม่เคยได้เลย ก็ยังว่าสิไปเปลี่ยนบัตรเลขที่แล้วเอาหลักร้อยใส่ตัวใหม่นะ <laughs> เอา มันเลขที่อะไรโอ้7นะคะ หลักร้อยบ้านเนี่ยเป็น7นะคะ ต้องเอา3ออกหรือเปล่าวะ3ทำไมไม่ไปเอ๊ะแต่มันก็ออกบ่อยเนาะ36 39อะไรนี่มันก็ออกดูอยู่ด้วยล่ะค่ะ เอ้าสำคัญทุกหลักทั้งนั้น ไปหิวน้ำ โม้เยอะไปหน่อยนะคะโม้เยอะไปหน่อยเนอะทุกคน เอานี่ละค่ะแคปเลยนะคะ นี่เป็นแนวทางสูตรล้านนะคะ ถ้าชอบแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกการสนับสนุนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ทุกแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดเลยนะคะ ถ้าชอบก็จัดไปจ้ะ จัดไปเด้อถ้าชอบนะคะ ทุกแนวทางก็จะทำแนวทางอันนี้ โอ้ไหนจะแนวทางรัฐบาลไทยอีกเนาะลุ้นค่ะลุ้นลาวพัฒนาพรุ่งนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแอร์สิไปจุดธูปโลดแหละจุดธูปตอนกลางคืนนี่แหละค่ะเพราะตอนเช้าแอร์ตื่นไม่ไหวนะคะ แอดง่วงนอนค่ะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะหมานๆเฮงๆปังๆสวัสดีค่ะ